เล่ห์รักเด็กข้างบ้าน ถ้าหนูพริ้งทำให้สองคนนั้นเลิกกันได้ หนูพริ้งก็มีโอกาสในตัวจรัญแล้วนะ ส่วนพ่อก็เปิดทางให้เต็มที่เลยลูก หลังจากวันนั้นพริ้งพราวก็ได้แต่เก็บเรื่องนี้เอามาคิดทบทวนอยู่ในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ตัดสินใจไม่ได้สักที พริ้งพราวไม่อาจทำร้ายคนที่เธอรักได้ แม้ว่าจรัญจะไม่รักเธอเลยก็ตาม เธอก็ไม่เคยคิดที่จะทำให้จรัญต้องเสียใจ แต่ทว่าครั้งนี้เธออยากจะลองได้ครอบครองจรัญดูสักครั้ง หน้าบริษัทเจเจกรุ๊ป จรัญกำลังเดินไปขึ้นรถหรูสีดำที่ปริ้นขับมารับ จรัญเดี๋ยวก่อน พอดีว่าฉันมีเรื่องจะคุยด้วยนะ พริ้งพราวเอ่ยรั้งคนที่กำลังจะขึ้นไปนั่งในรถ จรัญชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะหันมาหาอีกฝ่าย มีอะไรเหรอพริ้ง ร่างสูงเดินมาหาหญิงสาวตัวเล็กที่ยืนรออยู่ห่างๆนายช่วยอยู่กับฉันก่อนได้ไหม คือว่าฉันไม่มีเพื่อนที่ไหนเลย ตอนนี้ฉันอยากมีคนคุยเพื่อระบายความทุกข์ พริ้งพราวชักสีหน้าเศร้าออกมา เออ จรัญลากเสียงยาว เขาหันไปมองทางปริ้นที่นั่งรออยู่ในรถ พลางคิดในใจว่าจะเลือกไปทางไหนดี นะ อยู่เป็นเพื่อนฉันนะจรัญ ไปดื่มเหล้าเป็นเพื่อนฉันหน่อย ขอร้องล่ะ พริ้งพราวจับแขนจรัญเขย่าไปมา อ้อนวอนขอให้คนตรงหน้ายอมไปกับเธอ ปริ้นมองมาด้วยสายตาที่ดุดัน เขากำลังคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมาไม้ไหน ทำไมวันนี้ดูออดอ้อนพี่จรัญของเขาผิดปกติ ก่อนจะเห็นว่าจรัญกำลังเดินกลับมาที่รถ จรัญเปิดประตูเข้ามานั่งในรถ เขาเอ่ยบอกคนน้องด้วยน้ำเสียงที่กลัวว่าคนน้องจะโกรธ พี่ ขอไป กับยายพริ้งได้ไหม ไปไหนครับ ปริ้นตอบกลับเสียงห้วน ฟังดูก็รู้ว่าเขาไม่พอใจ ยายพริ้งมีเรื่องไม่สบายใจนะ อยากให้พี่อยู่เป็นเพื่อนคุยด้วยสักพัก ปริ้นจะว่าอะไรไหม ถ้าพี่จะขอไปกับพริ้ง ปริ้นนิ่งเงียบและมองไปที่หญิงสาวที่ยืนทำหน้าเศร้าอยู่หน้ารถ แค่วันเดียว นะปริ้น จรัญออดอ้อนคนน้อง ก็ได้ครับ เขาเป็นเพื่อนสนิทของพี่นี่ นายไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม จะโกรธทำไมล่ะครับ พี่ไปกับเพื่อนนะ ไม่ได้ไปกับชู้สักหน่อย จรัญชะงักให้กับประโยคที่ปริ้นพูดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ ทำไมปริ้นพูดแปลกๆ ไม่มีอะไรหรอกครับ พี่ไปเถอะ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับนะ ไม่นานหรอกขอเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมง จะนานกว่านั้นก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แม้ปากจะบอกว่าไม่เป็นไร แต่ในใจ กลับมีความขุ่นข้องใจอยู่ลึกๆ ผู้หญิงคนนั้นคิดที่จะทำอะไร เขาไม่อาจรู้ได้ แต่ที่รู้ พี่ชายข้างบ้านคนนี้เป็นของเขา และจะไม่ยอมให้ใครแย่งไปเด็ดขาด ดูท่าปริ้นจะได้กลิ่นไม่ดีมาจากพริ้งพราว ตลอดทางที่จรัญคุยกับพริ้งพราว เขาไม่รู้เลยว่าปริ้นขับรถตามแอบดูอยู่ตลอด ปริ้นได้เห็นความสนิทชิดเชื้อที่พี่จรัญกับพริ้งพราวมีให้กัน เดินจับมือถือแขนกันอย่างไม่นึกถือตัว ทั้งๆที่จรัญก็มีเขาเป็นสามีอยู่แล้ว ทำให้ปริ้นแอบนึกเคืองขึ้นมา จนอารมณ์เริ่มหงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆ ใจเย็นๆสิวะ ก็แค่เพื่อนสาว ปริ้นกัดฟันพูดเพื่อข่มอารมณ์ตัวเองเอาไว้ ตอนนี้เขาอยากจะเปิดประตูลงจากรถไปกระชากผู้หญิงคนนั้นออกจากร่างผู้ชายของเขา แต่ก็ทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะไม่อยากให้พี่จรัญโกรธที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณพี่มากจนเกินไป ถึงแม้ว่าจะเป็นคนรักกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยา แต่ทุกอย่างก็ยังไม่ได้เป็นไปอย่างถูกต้อง ทั้งคู่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ปริ้นจึงไม่อาจที่จะเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่จรัญมากจนเกินไป เพราะจรัญอาจจะรู้สึกอึดอัด จนถึงขั้นเป็นเหตุให้พวกเขาต้องมาทะเลาะกันในภายหลัง ปริ้นเก็บความขุ่นข้องใจนี้เอาไว้ ตอนนี้เขาไม่ไว้ใจใครที่เข้ามาใกล้พี่จรัญ เขาทั้งหึงและหวง อยากให้พี่จรัญอยู่เคียงข้างเขาเพียงคนเดียว ไม่อยากให้ใครเข้ามาแตะต้องหรือสัมผัสร่างกายนี้ อย่างที่เขาได้สัมผัส แม้แต่แค่ปลายนิ้วชนกันก็ไม่ได้ ฟังดูเหมือนว่าปริ้นจะเห็นแก่ตัว แต่เขาก็เห็นแก่ตัวจริงๆนั่นแหละ หลังจากนั้นผ่านไป ปริ้นได้แต่เก็บเงียบเอาไว้ ไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้พี่จรัญได้รู้เลย ว่าเขาทั้งหึงและหวง เพราะว่าพี่จรัญยืนยันกับเขาเสมอ ว่าพริ้งพราวเป็นเพื่อนที่สนิทกับตนมาก ดังนั้นเขาจะเชื่อใจพี่จรัญว่าพี่จรัญไม่ได้คิดอะไรเกินเลย แต่เขาไม่ไว้ใจคนอื่นที่เข้ามาใกล้พี่จรัญของเขาทั้งนั้น ช่วงสายๆของวันทำงาน มีสายเข้ามายังห้องทำงานของจรัญ จรัญรับโทรศัพท์ก่อนจะตกใจ เสียงในสายเป็นคนที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน เอาคู่หมั้นของคนอื่นไปกินสนุกมากไหมคะ นภัสสร จรัญเผลอเอ่ยชื่อของคนในสายออกมา ดีจังเลยค่ะ ที่พี่ยังจำชื่อของหนูได้ และพี่ยังจำได้อยู่ไหมคะ ว่าพี่ปริ้นเป็นคู่หมั้นของหนู คือว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ จรัญไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับเธอดี ได้แต่กระอักกระอ่วนใจพูดติดๆขัดๆ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่จะโทรมาทวงสามีคืน สามี อย่างนั้นเหรอครับ จรัญแอบสงสัยและตกใจมาก เพราะถ้าเรียกว่าสามีแบบนี้ คงไม่ใช่ว่าคนทั้งสองได้เสียกันไปแล้วหรอกนะ ใช่ค่ะ สามี นี่อย่าบอกนะว่าไม่รู้ว่าพี่ปิ้นกับหนูได้กันแล้ว นภัสสรพูดด้วยความมั่นอกมั่นใจ น้ำเสียงหนักแน่นทำให้จรัญใจหล่นลงพื้น พลันวูบหวงไปทั้งอก จะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงครับ พวกคุณเป็นคู่หมั้นกันอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้ว พูดยังไม่ทันจบ นภัสสรก็พูดแทรกขึ้นมา เป็นคู่หมั้น แล้วจะนอนด้วยกันไม่ได้หรือไงคะ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า จรัญค้างนิ่ง ในใจรู้สึกเจ็บอย่างบอกไม่ถูก ขอโทษที่หนูทำให้พี่ตกใจนะคะ แต่อีกไม่นาน หนูกับพี่ปริ้นก็จะแต่งงานกันแล้ว หนูไม่อยากให้พี่จรัญมาทำตัวเป็นหมาห่วงก้าง หรือก้างขวางคอระหว่างหนูกับพี่ปริ้นค่ะ และอีกอย่าง พี่ปริ้นมีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจนี้ พี่คิดว่าคนส่วนมากจะยอมรับที่พวกพี่ผิดเพศกันอย่างนั้นหรอคะ อ้อ อีกอย่างนะคะ บริษัทของพี่ไม่ได้ช่วยให้บริษัทของพี่ปริ้นมีหุ้นเพิ่มขึ้นได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเดินถอยออกไปจะดีกว่า อย่าให้หนูต้องร้ายนะคะ สิ้นเสียงเจ้ยแจ้วของนภัสสรสายก็ถูกตัดไป จรัญน้ำตาคลอ เขาแทบทรุดไม่มีแรงที่จะทำอะไรทั้งนั้น นี่มันเรื่องอะไรกัน ไหนปริ้นบอกว่าไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้ไง ไหนบอกว่าไม่เคยมีอะไรกันไง ไหนบอกว่าคิดแค่พี่น้องไง จรัญเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี หรือว่าจะเป็นเพราะจรัญที่ทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงแบบนี้ เพราะจรัญไปแย่งของของคนอื่นมาหรือเปล่านะ เรื่องร้ายๆถึงได้เกิดขึ้นกับเขา ค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่ห์รักเด็กข้างบ้าน EP ที่ 27 นะคะ ก็เดียมีเรื่องจะมาแจ้งทุกคนนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วนิยายเรื่องนี้เดียแต่งเป็น original นะคะ ซึ่งเดียผิดตรงที่เดียเอารูปของศิลปินมาใส่ในปก YouTube แล้วก็ทำคลิปวิดีโอตอนเริ่มต้นค่ะ ดังนั้นนิยายเรื่องนี้เดียก็จึงจะคือมันแก้ไขใน YouTube ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดียลงไปหลายตอนแล้ว คือเดียอยากจะแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะทุกคน ซึ่งเดียก็ทำผิดไปอะนะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเดียไม่ควรเอารูปศิลปินมาแปะในนิยายที่เป็น original นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดียต้องขอเปลี่ยนเรื่องนี้ให้เป็น fic นะคะ แล้วก็อาจจะต้องลงเรื่องนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเนาะ คือหมายถึงว่าต้องลงไปแบบนี้จนกว่าจะจบค่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปจะไม่มีรูปศิลปินมาอยู่ในคลิปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นนิยาย original เนาะ ซึ่งเดียไม่ได้ใช้ image ของคนสองคนนะคะ จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้มี image ของศิลปินนะ เพียงแต่ว่าด้วยความที่เดียเป็นแฟนคลับเขาอะเนาะ พอเราอยากจะ คือเดียน่ะแค่คิดว่าอยากจะให้คนอ่านคนฟังเนี่ยได้เห็นว่าเนี่ยพระเอกหน้าตาแบบนี้นะ นางเอกหน้าตาแบบนี้นะ เดียก็เลยเอารูปมาใช้ ซึ่งมันผิดนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าเอามาเรียกยอดวิวนู่นนี่นั่น คือช่องเดียไม่ได้มียอดวิวที่เยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคน มันเรียกยอดวิวไม่ได้หรอกนะคะ เดียมองว่ามันอยู่ที่เนื้อเรื่องมากกว่าเนาะ ถ้าเราแต่งสนุกอะต่อให้ไม่เป็นฟิกมันก็มีคนอ่านคนฟังอะนะ เดียคิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดียก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเรื่องนี้ให้เป็นฟิกไปแทนก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ตามนั้นแหละค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายภาคหน้าเนาะ ให้มันตอนแรกเรื่องนี้เดียแต่งแรงหน่อยนะทุกคน เพราะมันมีฉากแบบนั้นเยอะ เดียก็เลยไม่ได้คิดที่จะทำให้มันเป็นฟิก แต่พอมันเดียเพิ่งไปรู้มาค่ะ เดียก็เลยอยากจะแก้ไข จริงๆตอนนี้นิยายในช่องเดียมีลบออกไปเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน แต่ก็สามารถมาฟังกันได้ใน YouTube ค่ะ ซึ่งมีหลายคนบอกว่าแอดเดียเรื่องนี้เข้าไปอ่านไม่ได้นะ เพราะว่าในลิสต์อะไรเดียลบออกค่ะทุกคน แล้วก็ช่องทางการอ่านนิยายของเดียหรอ ก็เมื่อก่อนเคยมีลงในจอยระดาด้วยนะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้ลงแล้ว ในจอยเงียบหายนานมากครับ คนตามก็คงจะเลิกตามกันไปแล้วแหละ เพราะว่ามันมีคนตามอยู่600กว่าคนเนาะ แต่ว่ายอดอ่านไม่ได้เพิ่มขึ้นหรืออะไรเลย เดียก็หยุดลงในจอยไปแล้ว อีกอย่างในจอยมันส่วนมากเขานิยมนิยายแชทกัน ของเดียมันเป็นบรรยาย เดียก็เลยไม่ได้ไปลงในจอยแล้ว ดังนั้นคนที่จะตามอ่านนิยายอ่ะ แบบในแอปนะคะ ตอนนี้เดียลบไปหลายเรื่องเลย มีอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะ มีคนถามเข้ามาค่ะว่า ไม่เห็นนิยายอะนะ เดียก็เลยมาแจ้งว่าเดียลบออกค่ะทุกคน แต่ในอนาคต เดียจะเอามาลง หรือจะเปิดให้อ่านไหมก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะ เดียขอเวลาหน่อย อาจจะเปิดให้อ่านหรืออาจจะไม่เปิดก็ได้ก็ นะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่ามันหลายเรื่องหลายอย่างค่ะ ปวดหัวมากๆ ที่หายไปนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะ คือมันอัดเสียงไม่ได้เลย เพราะว่า หัวใจมัน <laughs> เจ็บปวดรวดร้าว <laughs> รวดร้าวเพราะว่าต้องปิดนิยายนี่แหละ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย แต่ตอนนี้โอเคแล้วก็เลยมาอัดเสียงให้ฟังกันครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเดียก็จะอธิบายบอกให้ฟังกันอีกทีเนาะ บางคนฟังเป็นคลิปบางคลิปอะ บางคนไม่ได้ฟังอะ บางคนแบบรู้แล้ว แต่บางคนยังไม่รู้เลยอย่างเงี้ย เดียก็เลยอาจจะพูดซ้ำบ่อยหน่อยนะคะ ก็อย่ารำคาญกันเนาะ ยังไงก็ อากาศเย็นๆอ่ะ ช่วงเนี้ยดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายจ้า